ดูนะครับมีแต่ไซส์ใหญ่ๆ ก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราก็เรามาท่อแห่งวันหนึ่งนะครับก็ไม่รู้ว่าจะมีปลาหลงเหลืออยู่หรือเปล่านะครับก็ไม่เคยท่อแห่งนานพอสมควร เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าจะได้ปลาหรือไม่ลำห้วยก็จะเหลือประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีปลาหลงเหลืออยู่หรือเปล่า ก็เข้าช่วงฤดู แล้งแดดร้อนปลาอาจจะ ลงไปหาลำห้วยใหญ่ๆก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบนี้กันว่า จะได้ปลาหรือเปล่า ปลาจะหลงเหลืออยู่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปโยงขนาดนุ่งนะครับ แล้วก็ดงนะครับทุกคนแต่ว่าตัวเล็กเล็กไปหน่อยนึงมันมีอยู่นะครับดูดิ ก็ปลามีหลายชนิด แห่งนี้ก็สสลักปลาตัวเล็กนะครับก็ตัวก็จะประมาณนี้ อาจจะเหมือนกับปลานี้นะครับแต่ตัวมันจะไซส์เล็กหน่อยนึง ก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไรปลาพวกนี้ ก็ได้หลายตัวนะครับ นี่ตรงนี้ตัวหนึ่งไปไหนแล้วหายแล้ว อันนี้ก็ชนิดเดียวกันแต่ว่าคนละสี แบบปลาลาห้วยก็จะ เข้าช่วงฤดูช่วงฤดูแล้งก็จะเล็กหน่อยหนึ่งก็ตัวนี้ก็จะอีกชนิดหนึ่ง มีหลายชนิดทีเดียวนะครับ รอบนี้ก็ได้หลายตัวแต่ว่าตัวเล็กไปหน่อยหนึ่ง มาเราขึ้นไปต่อนะครับ ทุกคนรอบนี้ก็ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง นี่ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ ก็หลายตัวอยู่ แห่งนี้มัน ดงได้ทุกไซส์นะครับ ก็เป็นแห่งที่ดีเลยก็ว่าได้ ลูกปลาพวง อันนี้ก็จะเป็นลูกปลาพวงนะครับ ถ้าตัวใหญ่ก็จะไซส์ใหญ่ทีเดียว เดี๋ยวเราเก็บปลาก่อนนะครับ มาเดี๋ยวเราขึ้นไปหาข้าวบูต่องนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปหาข้าวบูต่อนะครับบริเวณนี้ก็น้ำ ค่อนข้างที่จะเล็กทีเดียวมันก็มีปลานะครับก็คิดว่าไม่มี ไม่ได้มาหานานพอสมควร เดี๋ยวเราขึ้นไปข้าวบูกันนะครับ ก็รอบนี้ก็ดงนะครับแต่ไซส์มันจะเล็กเมื่อเดิม ไซส์ใหญ่ๆไม่ค่อยมี ก็ปลาพวกนี้จะเยอะนะช่วงฤดูร้อน ก็ปลาพวกนี้ก็จะชอบอยู่ใน ลำห้วย หาในแม่น้ำใหญ่ๆจะไม่ค่อยมีนะครับ ปลาพวกนี้จะใหญ่สุดก็ประมาณนี้นะอันนี้คือใหญ่สุดแล้วนะครับ ก็ใหญ่กว่านี้หาไม่เจอ เขาเรียกว่าปลาอะไร ก็ดงทีหลายตัวนะครับ นี่หลายตัวทีเดียวอันนี้ปลาไม่ใช่ อ่าเดี๋ยวเราขึ้นไปต่อขบงนะฮะก็ได้หลายตัวทีเดียว แต่ไซส์มันจะเล็กไปหน่อยนึงนะครับก็คิดว่าไม่มีปลาที่ไหนมันก็มีนะฮะแต่ว่าตัวจะเล็กไปหน่อยนึง เดี๋ยวเราขึ้นไปขบงต่อนะครับขึ้นไปละห้อยเรื่อยๆนะฮะ รอบนี้ก็ ตัวสวยขึ้นมาหน่อยนึงก็มีตัวเดียวนะ อันนี้น่าจะใหญ่สุดแล้วล่ะ มันมีนะปลาพวกนี้มันจะชอบหลบอยู่ใต้ ใต้แบบใต้ ตองไม้อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าพวกนี้ก็จะอยู่แบบที่ลดลง อันนี้นานๆจะได้ตัวนะครับ ตัวก็ ค่อนข้างใหญ่ๆใหญ่สุดก็คือตัวนี้แหละ เก็บฟันไหน เอาอยู่นี่ ก็ประมาณนี้นะครับ ปลาลำห้วย มาเดี๋ยวเราขึ้นไปต่อ ก็รอบนี้เราจะไปแบบเร็วๆนะถ้าไปช้าๆนี่มืดแน่นอนนะครับตอนนี้ก็พระอาทิตย์ตกดินไปแล้วนะฮะ เราต้องรีบกว่านี้นะครับไม่งั้น อาจจะกลับไม่เห็นทางนะครับดอนจับไม่ได้ไฟแช็กมา เดี๋ยวเราไปเร็วๆเลยนะครับ ลำห้วยก็ประมาณนี้ มาขึ้นไปต่อเรื่อยๆนะครับ แบกนางน้อยๆแบบนี้วางให้ไม่ได้ ต้องโยงตัวที่นางลึกๆหน่อยนึง โอ้ทุกคนรอบนี้ดงเยอะนะครับ ก็ไซส์ค่อนข้างใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง ดูนะครับมีแต่ไซส์ใหญ่ๆไซส์เล็กๆก็ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นน้ำค่อนข้างลึกนะครับ น้ำลึกๆแบบนี้ปลาก็จะชอบอยู่แบบ ไซส์ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงเดี๋ยวเราเก็บปลาก่อนนะครับ สองไม้ ว้าวทุกคนรอบนี้ก็สวยนะครับ ก็หลายตัวทีเดียว ไซส์ก็ใหญ่เหมือนกันนะครับ ดงแบบนี้อีก ถ้าสามรอบก็พอแล้วนะครับ ดูก็เยอะเยอะอยู่หลายตัวนะครับ น่าจะไม่ต่ำกว่าสิบกว่าตัว ตัวค่อนข้างมันใหญ่ก็มีตัวนี้นะ เดี๋ยวเราเก็บปลา มาทุกคนวันนี้เราก็เอาแค่นี้ไปก่อนนะฮะนอกจากเริ่มจะมืดแล้วนะครับถ้าว่าแห่ไปเรื่อยๆถ้าโยงแห่ไปเรื่อยๆมืดแน่นอนนะครับเพราะว่า ตอนนี้ก็ใกล้หนึ่งทุ่มแล้ว เดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่านะก็ได้ปลาค่อนข้างเยอะอยู่ก็อยู่ในอย่างนี้นะครับ เราได้ปลาก็ประมาณนี้นะ น่าจะถึงโลโลนึงถึงแน่นอนนะครับ นี่ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าอยู่แห่งไปเรื่อยๆอาจจะมืดแน่นอนนะครับเพราะว่า ใกล้จะถึงหนึ่งทุ่มแล้ว นี่ตัวใหญ่ก็มีนะครับตัวก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราเอาแค่นี้ไปก่อนนะครับ ก็ได้ค่อนข้างเยอะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับเรามาพบกับ อี พี ต่อไปนะว่าเราจะไปที่ไหนอะไรยังไงก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ